โม สวัสดีค่ะ น้องไลลาค่ะ ปิดจมูกโควิดนะคะ ค่ะนางอ้อรอไหมคะ นางไลลา สวัสดีค่ะดิ สวัสดีค่ะ นางไลลานะคะ น้องไลลาทำอะไรคะวันนี้ น้องไลลามาทำอะไรคะ น้องไลลา สวัสดีค่ะดิ
ก็นอนเลย
เอานอน น้องไลลาง่วงนอนแล้วค่ะ นะคะ ดูนี่นะคะ ฟันค่ะ เด็กนี่นะคะ เด็กมันไม่แปรงฟันยิ้มหน่อยให้เขาดู นี่นะคะ ฟันเหลือง <laughs> มันไม่ให้ดู
เนี่ย
ดูฟันเหลืองก่อนไหม
เนี่ย
อ้าปากดูฟันเหลืองก่อน
เนี่ย
เร็ว
เนี่ย
เร็วอ้าปากดูฟันเหลืองก่อน นี่ เห็นไหม ไม่เคยเห็นไหมฟันเหลืองนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นไหม นั่นไง อาทีเลยอีกอีกทีอีกทีฟันเหลืองอีกที จมูกบานด้วยทำจมูกบานอ้า
เนี่ย
เครื่องตัดหญ้า